ไป ผมชอบนิ่มๆนะครับ ถ้าเขาบินนิ่มๆปรับนิ่มๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับละออง สวัสดีครับ อยู่กับผมปุ้ยวังคีรีฟาร์มนะครับผม วันนี้มาบินโดรนช่วงเย็นนะครับช่วงบ่ายๆนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม มาฉีดไล่แมลงนะครับ แล้วก็ปุ๋ย แปลงนาข้าวเจ็ดเก้านะครับนี่ กขอเจ็ดเก้าสวยๆเลยครับ ไม่มีหญ้าเลย ตรงนู้นไม่ได้คุมนะ ตรงนู้นสองไร่ไม่ได้คุมนะครับอันนี้ผมคุมนะอันนู้นเจ้าของนาลืมคุมนะครับมาฉีดทีหลัง ไอ้ที่นี่ผมมาฉีดเอง นะครับใช้โดรนของเราเอง ก็พื้นที่อยู่ที่ ห้าสิบห้าไร่นะครับเป็นกขเจ็ดเก้านะครับอายุก็ สองเดือนกว่าแล้วครับ หว่านปุ๋ยไปแล้ว เริ่มกลมแล้ว ก็ตอนนี้เจ้า STD บินอยู่นู่นครับไกลๆเลย นะครับกำลังบินเก็บ อ่าไล่จากปลายนาเข้ามาสู่อ่า ตรงกลางแปลงนะครับ อากาศ อบอ้าวมากนะครับแต่ว่าไม่ตกนะครับเมื่อเช้านี้มันตก ตอนเช้าแล้วก็บินไม่ได้นะครับเลยมาบิน อ่าช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ ช่วงบ่ายสามนะครับเป็นต้นไปนะครับฉีดฮอร์โมน ถึงค่ำเลยนะครับห้าสิบห้าไร่เดี๋ยวมาดูการทำงานของเจ้า STD กันครับผมไป อ่าอาจจะเสียงดังหน่อยครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องชาร์จแบตนะครับแบตเตอรี่ อ่าเอาขึ้นสิบลิตรนะครับ วันนี้ออก สี่จุดห้า ลิตรนะครับ สี่ถึงห้า ลิตรก็ผมจะเอาออกอยู่ประมาณนี้นะครับ สี่จุดห้า ถึงห้า ลิตรนะครับไม่ต่ำกว่าสี่ลิตรนะครับ ตอนนี้มาเติมน้ำยาครับมาพาเปลี่ยนแบตนะครับเปลี่ยนเที่ยวต่อเที่ยวเลยนะครับชาร์จวนนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาโดรนลงจอดก่อนนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมเอาโดรนลงก่อน <laughs> อ่ะ เอาลงจอดเรียบร้อยครับเปลี่ยนแบตแล้วเติมน้ำยานะครับ ตอนนี้เราเตรียมน้ำมาเองนะครับน้ำผมก็เตรียมมาจากบ้านให้ลูกค้าเลยนะครับ พอจะใช้อยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสองร้อยกว่าลิตรสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบลิตรนะครับ ถ้าลงห้าลิตรก็สองร้อยเจ็ดสิบห้าสองถึงสองร้อยแปดสิบนะครับ เผื่อเก็บขอบด้วยนะครับ เติมยาอยู่ เปลี่ยนแบตครับชาร์จวนนะครับ แบตเรามีเจ็ดก้อนนะครับก็ทำงานได้นะครับ ทั้งวัน ถามว่าดีไหมก็ถ้ามีเพิ่มอีกก็ดีนะครับ เพราะผมจะใช้ เที่ยวต่อเที่ยวนะครับสิบลิตรสิบสองลิตรนะครับแล้วแต่ระยะ ใกล้ไกลของหน้างานนะครับถ้าไปกลับพอดีก็ได้สองเที่ยวนะครับ ครับไม่ใช่ ถ้ามันไปแล้วมาจอด พอดีก็ บางทีก็สิบลิตรบ้างอรอบสองแปดลิตรบ้างนะครับแล้วแต่ระยะนะครับแต่แปลงนี้ผมบินสิบลิตร สิบลิตรเปลี่ยนสิบลิตรเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหม้อต่อหม้อเลยนะครับ ไปเดี๋ยวโดรนขึ้นครับ อ๋อต้องขออภัยตอนขึ้นนะครับผม ต้องบังคับรีโมทนะครับไปแล้วครับ ไปต่อจุดเดิมนะครับ ต่อจุดตรงยาหมดนะ อาจจะบินตัวเปล่าไปไกลนะครับเพราะว่า <laughs> รถเราไปไม่ถึงนะครับมันได้แค่นี้นะเพื่อนก็ไม่เป็นไรครับ แต่นิดหน่อย เดี๋ยวก็มาทางนี้ก็ง่ายนะครับ เพราะรถก็จะไล่ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ขยับตามแปลงไปเรื่อยๆจนสุดนู่นแล้วครับ อันนี้ก็ไปต่อแปลงเดิมนะครับ ก็ขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับ นี่ผมบินความเร็วอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ ความสูงสองเมตร นะ ข้าวกำลังไม่ตั้งท้องนะครับ ความสูงผมใช้ที่สองเมตรนะครับ ความเร็ว สี่จุดห้า น้ำยาลง เปิดอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะลงประมาณ สี่จุดห้า ลิตรถึงห้าลิตรต่อไร่นะครับ เนี่ยฮะ มันจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง นะครับประมาณนี้ฮะอัตราการไหลนะครับถ้ามันวัดเทียบไปแล้วก็เรามาดูตอนที่ อ่ามันคำนวณไล่ให้เราตอนที่เราเอาเครื่องลงครับมันจะคำนวณได้เป๊ะนะครับแต่ว่าอัตราการไหลมันอาจจะไม่ตรงนะครับ แต่จำนวนลิตรตรงนะครับ น้ำมาขึ้นไปกี่ลิตรเราทราบได้นะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่า สมมติว่าแปลงนายาวๆนะครับเราจะเติมกี่ลิตรดีให้มันไปกลับพอดีนะครับ อย่างของผมนี่ก็มันขยับเข้ามาใกล้เลยฮะก็ให้เขามาหมดตรงตรงกลางๆตรงนี้นะครับ ก็พอดีนะครับ ก็บินตัวเปล่าไม่เยอะนะ ประหยัดแบตไปเยอะเลยนะครับ ชาร์จก็เร็วขึ้นนะเพราะว่าแบตมันใช้งานน้อยนะครับ ลงมาก็ เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบหกจุดเก้า หรือ สี่สิบเจ็ด นะครับ พอชาร์จก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีเต็ม มีเจ็ดก้อนผมก็วนเอานะครับ ไป เมื่อกี้นี้ผมเอาขึ้นแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ปกติผมจะเอาขึ้นเองนะครับ ค่อยๆดันขึ้น เพราะว่าโดรนมันมีน้ำหนักนะครับ แต่อยากให้เห็นตอนมันขึ้น บินบ้างนะครับก็เลย ลองรูดอัตโนมัตินะครับพอรูดเสร็จปุ๊บเขาก็จะเทคตัวขึ้นนะครับสองเมตรนะผมจะเอาสูงแค่สองเมตรนะครับ สูงสองเมตรแล้วเขาก็ จะวิ่งเข้าไปต่อจุดเดิมที่ยาหมดนะครับ อ่า แต่ถ้าเรา แบกน้ำหนักเยอะไม่แนะนำนะครับถ้าใส่สิบลิตรก็ได้อยู่นะครับถ้าใส่น้ำหนักเยอะเราต้องค่อยๆดันจอยสติ๊กขึ้นคือตัวนี้นะครับ ค่อยๆดันขึ้นนะครับ เพื่ออะไร อ่า อ่าเพื่อ ค่อยๆยกไปนะมันจะได้ไม่ไอ ยังไงอะ ไม่กระชากมอเตอร์จนเกินไปนะครับมอเตอร์กับแบตนะครับ แล้วค่อยยกขึ้นนะครับเพราะว่าตัวตัวลำมันหนักนะครับ เวลาบรรทุกน้ำขึ้นไป อย่างเราบรรทุกสิบหกกิโลอย่างเงี้ยครับ เออสิบหกลิตรนะครับ หรือสิบสี่ลิตรเนี่ยมันหนักมากนะครับ นะ แต่ที่จริงมันก็ บรรทุกได้แล้วแหละนะครับแต่ว่า มันเกินความจำเป็นที่เราจะต้องใช้หนักขนาดนั้นนะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ของผมก็ดูของพี่ๆหลายๆท่านแล้วก็มาปรับใช้เอานะครับ มาปรับใช้ใน หน้างานของตัวเองนะครับ ในรูปแบบการทำงานของเรานะครับ ตัวนี้ครบสามเดือนไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เจ้า STD ลุยงานอย่างหนักเลยครับ สามเดือนที่ผ่านมา ถามว่ามีหล่นมีร่วงไหมก็ ปกติครับมือใหม่เนาะ บางทีก็เข้าพุ่มไม้บ้าง อยู่ดีๆก็ ไม่ขึ้นบ้างอันนั้นอันนี้เสียนะครับเพราะเรายังไม่รู้ใจเขานะครับก็คือผมก็ ทยอยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ศึกษาแล้วก็ หาข้อมูลตลอดนะครับผมจะพยายามดูข้อมูลดู YouTube แล้วก็ดูแหล่งที่เขาสอนนะครับ ทุกๆค่ายเลยนะครับไม่ใช่ว่าผมผมบิน STD แล้วผมจะ ไม่ดูค่ายอื่นนะครับผมดู ขั้นตอนการทำงานนะครับ ของแต่ละท่านเลยครับที่เอาลงมาอยู่ใน YouTube นะครับ ก็เป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับผมก็ศึกษาจากตรงนี้นะครับก่อนที่ผมจะมาบินโดรนผมก็ ดูมาเป็นปี <laughs> นะครับก่อนก่อนจะตัดสินใจออกนะฮะ ตัดสินใจลาออก จากการประจำนะครับ แล้วก็มาทำอาชีพเป็นนักบินโดรนนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ การทำงานของเราก็ เราเป็นชาวนามาก่อนนะครับเรารู้ดีว่า ชาวนาต้องการอะไรนะครับ ลองฟุ้งๆสวยๆนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ บ่ายสาม บ่ายสามกว่าละบ่ายสามสี่สิบแล้วครับจะสี่โมงละ อากาศนิ่งๆร้อนอบอ้าวมากครับ ช่วงนี้ มันจะมีพายุเข้านะครับเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนนะครับผมก็เลยบินตอนเช้าไม่ได้ก็เลยขอเลื่อนคิวมาเป็นตอนอ่าช่วงเย็นนะครับช่วงบ่าย ก็ น้าแกก็โอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวเติมน้ำยาครับผม เอาเดี๋ยวมาดูละอองเจ้า STD ใกล้ๆกันสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็กว้างอยู่นะเพื่อนๆนะครับ บินระดับสองเมตรนะครับ ก็พอดีนะครับ ผมชอบนิ่มๆนะครับ ถ้าเขาบินนิ่มๆปรับนิ่มๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับละออง ออกมันก็ออกข้างเยอะนะ ล่องผมก็บินอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ ถ้าจะทั่วถึงกันเลยนะครับ สี่จุดสี่ นี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พอผมต่อแขนออกข้างละสามสิบเซนนะครับ ข้างละฟุต หัวมันเก้าหัวนะครับ มันมาปกติของมันอ่ามันจะสั้นกว่า อ่ามันจะแคบกว่านี้หน่อยนะครับ ก็พอดี อ่าเวลาเราเก็บขอบพนามันลำบากหน่อยนะครับนะ ก็เลยต่อออกอีกสักหน่อยนึงนะครับเพื่อไม่ให้ใบพัดไปโดน กิ่งมงกิ่งไม้นะครับ เซฟใบพัดไปด้วยนะครับ มันถือว่าออกกว้างอยู่นะครับ นะ ถึงเนี่ยกันแน่นอนนะครับละอองเพราะว่าผม ไปฉีดเก็บหญ้ามาแล้วนะครับ สิบล้านพื้นมันก็ตายเรียบนะครับไม่มีไอ้ตรงไหนเขียวตรงไหนนะมันเหลืองทั้งแปลงเลยนะครับ เวลาเราเก็บหญ้านี่แหละครับเราจะรู้ว่ายาเราถึงหรือไม่ถึงนะครับ ก็ถือว่าออกสวยอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ไป พอฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นผมจะบินชิดคะนาเลยนะครับแต่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะบินเก็บนะครับ เนี่ย ฝั่งสายตาเราเพราะว่าฝั่งนู้นมันโล่งนะครับ ฝั่งนู้นมันโล่งมันไม่มีต้นมงต้นไม้นะฝั่งนี้มันเป็นอ่าคันโคคันเหมืองอย่างเงี้ย คันคลองแล้วก็ อาจจะมีต้นไม้นะครับโอเคครับเดี๋ยวโดรนมาเติมยา อ่ะ ตอนนี้ก็
สัญญาณเตือนระดับแรง
หมดสองร้อยลิตรไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น เพิ่มอีกประมาณเจ็ดสิบลิตรนะครับ ก็ ฉีดมาแล้ว
สัญญาณเตือนระดับแรงดัน
สองร้อยลิตรก็ประมาณสี่สิบ กว่าไร่นะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
สองร้อยกว่าลิตรนะครับตอนนี้ก็ เหลืออยู่ประมาณสิบ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
เจ็ดไร่นะครับก็ผสมถังที่สองไปละนะครับ ผสมอีก เจ็ด
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
สิบเจ็ดไร่นะครับ ก็ประมาณ เท่าไหร่
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
แปดสิบลิตรเหรอ เจ็ดห้า
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ผมคูณไปผมเติมไปประมาณมันเหลือประมาณสิบ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
หกสิบเจ็ดไร่นี่แหละนะครับก็คำนวณน้ำแล้วก็ใส่เพิ่มไปอีก ประมาณแปดสิบลิตรนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ก็บินต่อนะครับ ตอนนี้ผมต้องบินอ่าสองเที่ยวละ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
นะครับตอนนี้แบตก็เตือนละ นะฮะ พอเข้าที่สี่สิบนะครับแบตแบตเริ่ม
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ไล่รอบชาร์จไม่ทันผมก็ต้องบินสองเที่ยวนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
เป็นปกตินะครับถ้าบินสองเที่ยวแบตก็จะเตือนอย่างนี้แหละนะครับเที่ยวสุดท้ายใส่แปดลิตรนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ก็ทำงานได้นะครับปกติ ไม่เป็นไรนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
แบตก็ประมาณอยู่ที่สี่สิบสามนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ก็สามารถบินได้อยู่นะครับ แต่ผมก็จะไม่ให้ต่ำกว่าสี่สิบสามนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามจุดสอง นะครับ สี่สิบสามนี่แหละนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ก็ทำงานได้ปกติ นะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
แบตก็ยังบินสองรอบได้นะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดัน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เริ่มฉีดบ่ายสามนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ก็อีก อีกเอ่อเท่าที่เห็นนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
เหลือประมาณสิบ สิบห้าสิบหกไร่นะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ก็ฉีด ไปเรื่อยๆนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรง
อากาศนิ่งดีนะครับไม่ลมเลย นะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
บินสบายๆครับใส่แปดลิตร
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ก็พอดีนะครับ ใส่สิบกับแปดนะครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
แบตมันก็จะไล่พอดีนะครับ ถามว่าทำงานได้ทั้งวันไหมทำงานได้ทั้งวันนะครับแต่ว่ามันก็ แบตก็จะทำงานหนักหน่อยนะครับต้องถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อเพิ่มอีกสักลูกนึงก็พอดีนะครับไล่รอบพอดีก็ เดี๋ยวลองงบ งบก่อนเนาะเพื่อนๆอาจจะซื้อผมว่าจะเพิ่มที่ชาร์จแบตอีกอันนึงแล้วก็แบตอีกสักก้อนนึงนะครับ มันก็จะพอดีนะครับ
วางเมาส์
โอเค โอเคครับ จบงานเรียบร้อยครับผมห้าสิบห้าไร่นะครับ เริ่มฉีดไปสามนะครับเก็บเครื่องเรียบร้อยครับผมล้างแล้ว นะ เจ้า STD สี่สิบเจ็ดนะครับสี่ใบพัด สิบเจ็ดลิตร เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ผมล้างแล้วนะไม่ได้ถ่ายตอนเสร็จนะครับเพราะว่ามันเร่งงานเนาะ มาดูตอน อันนี้ล้างเก็บโดรนเรียบร้อยครับก็ชาร์จแบต เตรียมลุยงานพรุ่งนี้ต่อ ถ้าฝนไม่ตกก็ โอเค นะ ก็ ชาร์จแบตไว้นะครับรองรับ งานพรุ่งนี้อีกประมาณ ประมาณห้าสิบไร่นะครับห้าสิบกว่าหกสิบกว่านะครับแล้วแต่ ว่าเป็นนาเจ้าใหม่นะเป็นลูกค้าใหม่นะครับเราไม่รู้จำนวนนาเราต้องไปวัดเอาพรุ่งนี้นะครับ สับ จี พี เอส ดูนะครับ โอเคเนาะเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะ ก็ สิ่งไหนที่ผมพูดแล้วอธิบายผิดประการไหนไม่ตรงแล้วก็ผมก็ขอโทษขออภัยนะเพราะว่าผมทำตามความเข้าใจของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปอาบน้ำก่อน ไปแล้วครับสวัสดีครับ